ดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
มามากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องบ่แม่นข้าวเที่ยงดอกตำตำแครอทกินตอนเที่ยงพี่น้อง แล้วก็กุ้ง
Mhm.
เห็ดย่าง พวกเห็ดย่างตำข้อหมูอ่ะพี่น้องตำใส่หมูใส่นี่ตำร่วมๆข้อหมูย่างตำใส่นมจีนเห็ดสุดท้ายแล้วพี่น้องหมดแล้วเห็ดเห็ดผึ่งหวานเอเซน
Du Schwammerl.
เอเซน
Essen, essen. Ich probiere den.
สุดท้ายแล้วเห็ดคือว่าสิฮอดนาได้บัดนี้มาพี่น้องแซ่บๆนำกันนมกินทุกขังรางได้พี่น้องส่วนน้ำกิน
Mhm.
กินกัน
Mhm.
ผักกับบ่หลายดอกพี่น้อง
Da hab ich Schwammerl.
ชื่อว่ามัน
Mhm. Du hast immer nur Schwammerl.
Ja. พูดไหมชว่ามัน
Mhm. Gut.
ย่างเฮ็ดพี่น้องย่างกันกินมันพอแซ่บ
Ja, kann so. Mhm.
งามไหม
Das ist gut.
พูดนะ
Mhm.
มากินเห็ดย่างเห็ดย่างมันกุดกัดกุดกัดดี
So ist das. Schau, schau. <laughs> Ja.
อืม
Ja.
สอนพ่อใหญ่ใส่ตะเกียบพี่น้อง <laughs> ฝรั่งใส่ตะเกียบว่าเป็นเป็นใส่ตะสอบเฮ็ดนี่แซ่บไว้นี่กินเสกูดนะ
Ich hab schon. Nimm du. Ist gut.
พูด เฮ็ดแซ่บฝรั่งไม่ค่อยมักกินเห็ดดอกกินแต่เนื้อพ่อใหญ่แล้วกินข้อหมู
Ja.
ข้อหมูย่างกุ้งกุ้งลวกพ่อกระเทินแหละพี่น้อง
Karotten.
อืม แซ่บเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง เผ็ดแซ่บ กินแซ่บ ปีนี้ได้เฮ็ดเผิงหวานบ่หลายขึ้น
Eins, eins. Das sind noch gut. Bohnen. Das sind Bohnen.
ยกก็หัน
Ja. Bohnen.
ผักซี่
Ja, ja. Das ist schon spicy, gell? <laughs> Das ist Schwammerl.
อืม
Ja.
ใส่ตะเกียบมาเป็น <laughs> เออ ใส่ส่วนเอาไปได้
Ich bin neugierig. Prost.
น้ำผลไม้พี่น้อง น้ำผลไม้รวม
Dick.
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง ไปไปไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกลิบดิกบายบาย